สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเร็วๆจาก Hitachi สำหรับคลิปนี้นะคะ โซอี้จะมารีวิวเครื่องซักผ้า Hitachi ฝาหน้า ที่มีดีไซน์คลาสสิกเรียบหรูค่ะ เครื่องซักผ้า Hitachi ฝาหน้ารุ่น บี ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ จี วี มีความจุในการซัก สิบ กิโลกรัม และรุ่น บี ดี หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ จี วี มีความจุในการซัก สิบสอง กิโลกรัม ที่มีดีไซน์คลาสสิก เรียบหรู วางมุมไหนก็สวยลงตัวค่ะ เข้ากับตัวบ้านได้ทุกสไตล์ และมาในสี Morph Grey เรียบเท่ พร้อมทั้งฟังก์ชันมากมายที่ทำให้ชีวิตลงตัวสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และยังมีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหัวใจหลักอีกด้วยค่ะ ทำให้เครื่องซักผ้ารุ่นนี้มีการออกแบบไฟด้านในถังซัก เพื่อให้คุณได้มองเห็นถึงสิ่งของที่อยู่ในตัวถัง ตัวฝาประตูสามารถเปิดได้กว้างถึง หนึ่งร้อยสิบ องศา และตัวหน้าจอออกแบบมาในรูปแบบของหน้าจอสัมผัสค่ะ ตัวเครื่องรุ่นนี้มีขนาดกว้าง หกสิบ ลึก หกสิบห้า สูง แปดสิบห้า เซนติเมตร
ก่อนซื้อนะคะ อย่าลืมเช็คพื้นที่ในการติดตั้งด้วย เพราะว่าการติดตั้งเครื่องซักผ้า
ควรเว้นพื้นที่ด้านข้างทั้งซ้ายและขวาอย่างน้อย สอง เซนติเมตร ด้านบน สาม เซนติเมตร และควรมีระยะห่างด้านหลังอย่างน้อย ห้า เซนติเมตร สำหรับสายจ่ายน้ำด้วยค่ะ
เครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ทางฮิตาชิได้เตรียมไว้ในแง่มุมของผู้ใช้งานอย่างเช่น
การเติมน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่ม เพราะในทุกครั้งที่เติมเราก็แทบจะจำไม่ได้เลยค่ะ หรือไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าการซักแต่ละครั้งเนี่ยเราควรใส่น้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มในปริมาณเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ในการซัก หรือคนที่ใช้เครื่องซักเป็นประจำก็ตามค่ะ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้มาพร้อมระบบ Auto Dosing หรือระบบจ่ายน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มอัตโนมัติ ระบบที่จะทำให้คุณไม่ต้องคอยเติมน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มในทุกครั้งที่คุณซัก โดยที่เติมน้ำยาเพียงหนึ่งครั้ง สามารถซักได้มากถึง ยี่สิบสี่ ครั้ง เพราะแท้งบรรจุน้ำยามีขนาดใหญ่ โดยที่แท้งสำหรับน้ำยาซักผ้า สามารถบรรจุได้ถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตร และแท้งสำหรับน้ำยาปรับผ้านุ่ม บรรจุได้ถึง หกร้อย มิลลิลิตร
โดยในการซักแต่ละครั้งนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะทำการจ่ายน้ำยาซักผ้า และน้ำยาปรับผ้านุ่ม ในปริมาณที่เหมาะสมและแม่นยำโดยอัตโนมัติ ตามปริมาณผ้าในถังซัก เพื่อประสิทธิภาพในการซักผ้าสูงสุด และในกรณีที่น้ำยาซักผ้า หรือน้ำยาปรับผ้านุ่มในแท้งหมดนั้น
ตัวเครื่องจะมีสัญลักษณ์เตือนให้เติมน้ำยา โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการเปิดเช็ค หรือคอยเติมน้ำยาทุกครั้งที่ซักค่ะ นอกจากนั้นแล้ว ทุกครั้งที่ตัวเครื่องจ่ายน้ำยาซักผ้า หรือน้ำยาปรับผ้านุ่ม ระบบจะทำความสะอาดท่อด้วยการล้างน้ำสะอาดทุกครั้ง หมดกังวลเรื่องท่อส่งน้ำยาสกปรกหรือว่าอุดตัน หรือถ้าอยากจะถอดออกมาล้างเองก็ได้ค่ะ สามารถทำได้อย่างง่ายดาย โดยการถอดออกมาล้างด้วยน้ำสะอาด เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีสารตกค้างไปยังเสื้อผ้าของคุณอย่างแน่นอนค่ะ และยังมาพร้อมกับโปรแกรม เอ ไอ Wash หรือระบบซักผ้าอัจฉริยะ
ที่มี เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลผลปรับรูปแบบการซักผ้าให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
ด้วยการตรวจจับอัจฉริยะถึง แปด ขั้นตอน ที่ครอบคลุมถึงทุกๆขั้นตอนของการซักผ้า ตั้งแต่การซัก การล้างน้ำ จนถึงการปั่นหมาดค่ะ โดยในขั้นตอนแรกของการซัก คือเครื่องจะตรวจจับปริมาณผ้า เพื่อคำนวณปริมาณน้ำให้เหมาะสมกับการซัก
ขั้นตอนต่อมา เครื่องจะมีระบบตรวจจับความกระด้างและอุณหภูมิน้ำ เพื่อปรับระยะเวลาในการซักให้เหมาะสม
ถ้าความกระด้างต่ำอุณหภูมิสูง ทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ซักผ้าจะสูงขึ้น เครื่องจะทำการปรับลดปริมาณผลิตภัณฑ์ซักผ้า และลดระยะเวลาในการซัก ช่วยทั้งประหยัดน้ำยาซักผ้าและประหยัดเวลาค่ะ ถ้าความกระด้างสูงอุณหภูมิต่ำ ทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ซักผ้าจะต่ำ เครื่องจะทำการปรับเพิ่มปริมาณผลิตภัณฑ์ซักผ้า เพิ่มระยะเวลาในการซัก เพื่อให้มั่นใจว่าผ้าสะอาดค่ะ ขั้นตอนต่อไป เครื่องจะมีการตรวจจับประเภทของผลิตภัณฑ์ซักผ้า ว่าเป็นแบบผงหรือแบบน้ำ เพื่อที่จะปรับการหมุนของถังซัก ให้เหมาะสมกับประเภทของผลิตภัณฑ์นั้นๆ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่เราใช้แทรกซึมไปยังเนื้อผ้าให้ดีที่สุด และในขั้นตอนสุดท้ายของการซัก เครื่องยังสามารถปรับรูปแบบการหมุนของถังซัก ให้เหมาะสมกับประเภทผ้าที่เราซัก เช่น ถ้าเราซักเสื้อผ้าที่มีน้ำหนักมาก อย่างกางเกงยีน หรือผ้าเช็ดตัว เครื่องจะเพิ่มรอบในการซักเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการซักสูงสุด ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเสื้อผ้าที่เราซักมีน้ำหนักน้อย เช่นเสื้อคอตตอน หรือเสื้อเชิ้ต เครื่องก็จะลดรอบในการซักลงนั่นเองค่ะ เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการล้างน้ำ ระบบจะมีการตรวจจับอยู่อีก สอง ขั้นตอน คือ หนึ่ง ชนิดของผ้า และ สอง ปริมาณของผงซักฟอกที่ยังคงเหลือค้างอยู่ในผ้า ซึ่งหากปริมาณของผงซักฟอกเหลือน้อย ระบบจะลดระยะเวลาในการล้างให้น้อยลงค่ะ ซึ่งจะยิ่งทำให้ประหยัดเวลาในการล้างและประหยัดน้ำที่ใช้ได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายกับการปั่นหมาด ที่เครื่องจะตรวจจับปริมาณน้ำที่เหลือในผ้าว่ามากหรือน้อยแค่ไหน เพื่อปรับระยะเวลาในการปั่นให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ
และเพื่อรองรับการซักผ้าให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น เครื่องซักผ้ารุ่นนี้มาพร้อมกับ
ไอ โอ ที Connected กับระบบสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟน ด้วยแอปพลิเคชัน Hitachi Washer บนโทรศัพท์มือถือ โดยเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต และ Wireless LAN Router
แค่นี้ก็สามารถดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งบนมือถือได้ง่ายๆ โดยมีฟังก์ชันดังนี้
การแจ้งเตือน ตั้งค่าเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อการซักผ้าเสร็จสิ้น เมื่อยังมีผ้าอยู่ในถัง และเมื่อถึงเวลาต้องล้างถังซัก
การดาวน์โหลดโปรแกรม คุณสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมการซักผ้าจากแอปพลิเคชัน Hitachi Washer เพื่อการซักผ้าที่ดีกว่าของคุณ เช่น โปรแกรมซักผ้าขนสัตว์ หรือโปรแกรมทำงานเงียบค่ะ ผู้ดูแลส่วนตัว แอปพลิเคชันจะช่วยแนะนำโปรแกรมการซักที่เหมาะสม โดยเลือกประเภทของเสื้อผ้าสำหรับการซัก
รีโมทคอนโทรลสั่งเริ่มการทำงานของเครื่องซักผ้า และตรวจสอบสถานะการทำงาน แม้จะไม่ได้อยู่ใกล้เครื่องซักผ้า และยังสามารถเปลี่ยนเวลาสิ้นสุดการทำงานที่เคยตั้งไว้ ได้ก่อนที่เครื่องจะเริ่มทำงานค่ะ การให้ความช่วยเหลือสามารถเข้าถึงคู่มือการใช้งาน และติดต่อเพื่อรับความช่วยเหลือได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
เป็นกันไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยซักผ้าแล้วมีคราบสกปรกหรือจุดดำๆเลอะติดผ้าออกมา ทั้งๆที่เราเพิ่งซักออกมาจากเครื่องแท้ๆ
แต่เมื่อมองเข้าไปดูในตัวถังด้วยตาเปล่าแล้ว จะคิดว่าถังซักนั้นยังสะอาดและเงางามดีอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงแล้ว พวกคราบสกปรกเหล่านั้น จะถูกสะสมอยู่ในบริเวณรอบนอกถังซัก โดยการที่จะทำความสะอาดได้นั้น บางบ้านถึงกับต้องจ้างช่างมาถอดล้าง เพิ่มความยุ่งยากมากขึ้นไปอีกค่ะ แต่ด้วยระบบทำความสะอาดถังซักอัตโนมัติ หรือ Auto Self Clean เป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่มีเฉพาะเครื่องซักผ้าฮิตาชิเท่านั้น ระบบจะทำความสะอาดทั้งด้านในและด้านนอกของถังซักโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการใช้งาน เพื่อลดการสะสมของคราบสิ่งสกปรกต่างๆ รวมถึงยังสามารถกำจัดสารก่อภูมิแพ้ อย่างเชื้อราและแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้รับการรับรองจากสถาบันโรคภูมิแพ้แห่งประเทศอังกฤษ Allergy ยู เค นั่นเองค่ะ ทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่าเสื้อผ้าจะสะอาดไร้สิ่งตกค้างแน่นอนค่ะ
เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ นอกจากมีฟังก์ชันที่ครบครันแล้ว ยังทำงานเงียบอีกด้วยค่ะ
เพราะมีเทคโนโลยีที่ช่วยลดการสั่นสะเทือนและลดเสียงขณะทำงาน หรือ Dual Vibration Control System ซึ่งประกอบไปด้วย สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง นั่นก็คือ Five Ply Liquid Load Balancer ช่วยรักษาสมดุลของถังซักด้วยของเหลวพิเศษ ห้า ชั้น และส่วนที่ สอง คือ Four Friction Damper ใต้ถังซักมันจะมีโช้คถึง สี่ ตัว ซึ่งโช้คนี้จะช่วยลดการสั่นสะเทือนของถังซัก และลดแรงกระแทกที่ส่งไปยังพื้นขณะเครื่องทำงาน ฉะนั้นไม่ว่าจะซักเวลาไหนก็ไม่ต้องกังวลว่าจะรบกวนคนในบ้านค่ะ
และนี่ก็คือเครื่องซักผ้าฝาหน้าฮิตาชิรุ่น บี ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ จี วี
และรุ่น บี ดี หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ จี วี ที่มีดีไซน์ที่เรียบหรู ทันสมัย มาพร้อมระบบ Auto Dosing และเทคโนโลยี เอ ไอ Wash ระบบซักผ้าอัจฉริยะ
ที่จะเปลี่ยนมุมมองในการซักผ้าของคุณค่ะ